สะเทือนเกมรักทรยศ เนื้อเรื่องแซบกระแสนัว ส่วนเรตติ้ง ออกอากาศมาได้ไม่กี่ตอนกระแสตอบรับร้อนแรงไม่มีตกจริงๆค่ะสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศทางช่อง 3 โดยฝีมือผู้ผลิต จูเวนายดัดแปลงมาจากซีรีส์สุดปังเรื่อง Dr. Foster ลิขสิทธิ์จาก BBC Studio บริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ระดับโลกจากประเทศอังกฤษ ได้ 3 นักแสดงชั้นนำ แอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียกู๊ดรวมฟาดฟันเกมทรยศแบบถึงเครื่อง โดยใน EP 3 ที่ผ่านมาดีกรีความแซ่บทะลักจุดเดือด กับฉากเผชิญหน้าเมียน้อย เคทหรือแพทริเซีย ที่ไปปรึกษาเรื่องการท้องกับเมียหลวง คุณหมอเจน หรือแอน แบบคนดูลุ้นให้หมอเจนลุกขึ้นมาหยุมหัวยายเคทกันใหญ่ ซึ่งเรตติ้งก็ปังมงลง สมกับความสนุก ทั่วประเทศได้ไปถึง 3.1 Bangkok and Urban ได้ไปถึง 4.43 กลุ่มผู้ชมในกรุงเทพทุบสถิติสูงสุดอยู่ที่ 5.22 ยอดคนดูออนไลน์ก็ไม่น้อยหน้าทำไปได้สูงถึง 4.1 แสนคน ยอดดูย้อนหลังผ่าน 3 plus ตีแตกไปได้ที่ 3.9 ล้านวิว รวมทั้งยังแห่อวยยศความปังเต็มโซเชียล จนติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งประเทศไทยเลยทีเดียว